สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูสูตรบนกันก่อน วันนี้จะเอาแต่บนกับล่างลง ไม่ได้บนล่างนะ เอาบนลงก่อนนะ ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เอาบนอย่างเดียว 91 73 18 91 73 18 เราใช้หมื่น หมื่นคูณ 3 1 1 2 3 บวก 10 ตัวนี้ไม่ใช่ ขีดเกิน หน่วยสองครั้งบวก 9 3 1 เป็น 3 บวก 1 8 บวก 8 เป็น 16 บวก 9 ก็คือ 4 5 5 6 จับคู่กันก็คือ 45 46 55 56 ตัวนี้ก็ชนเลย เลขออกมาที่ 56 หลักร้อยเราก็ใช้ 9 บวก 1 9 บวก 1 เป็น 0 บวก 3 ได้ 3 คือ 0 5 6 3 5 6 0 1 3 0 1 3 บนนะคะ วันนี้ FC ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ เลขที่มันไม่มีใช่ไหมก็คือที่คลิปไหนมันผิดก็คือเอาทิ้งหาใหม่จ้า มันก็เลยไม่เหมือน ถ้าเราเอาสูตรที่มันผิดมาลง อีกงวดสองงวดมันถึงจะกลับมาเข้าอีก ก็เลยปล่อยไป เดี๋ยวเราค่อยเอากลับมาใหม่นะคะ เข้าใจนะคะทำไมมันไม่มีเพราะว่าเราทิ้งเราเอาสูตรใหม่มาลง ถ้ามันผิดแล้วก็ต้องทำอย่างนี้ทุกอาจารย์เลยค่ะ ถ้าจะเอาคลิปเก่ามาลงมันผิดแล้วมันผิดซ้ำผิดซากมันก็ <laughs> เสียตังค์จ้ะ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆ 3 3เป็น9บวก5 6 2 12บวก9 4 5 9 10 11 1 2จับคู่กันก็คือ 4 1 4 2 5 1 5 2หลักร้อยของเราก็คือ0บวก1ได้1 2 3 4เลขที่52คือ1 5 2 4 5 2นะคะเราจะใช้บนก่อน เลขเดียวคือ52นะคะ 91 52 2บวก9 หมื่น 3 ครั้ง 1 2 3 10 1 ครั้ง ก็คือ 2 3เป็น6บวก5 2 2เป็น4บวก9ได้1 2เอาได้1 2อีก4 9ได้3 3 4เนาะ ถ้าจะเอา5มาอีกมันก็จะ2 5อีกเนาะ <laughs> เอาไปอย่างนี้แหละ จับคู่กันก็คือ1 3 1 4 2 3 2 4มันจะออกอยู่มุมนี้ หลักร้อยก็คือ5บวก1 6 7 8 9 6 9 6 9 6 9 6 2 4 9 2 4ตัวกันไว้ก็คือ6 1 4 9 1 4กันมันไว้กันมันไว้ หลักร้อยสองหาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแคปไว้ลุ้นจ้า ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น กันสองหางนี้ด้วย <laughs> ไม่แน่เลยค่ะ ตั้งแต่5 6นี้มันยังออกมาเลยเนาะ 4 5 5 2 1 2 1 2 3 4 กันไว้ บางทีมันก็มาออกตัวนี้ดิ เสียงหลงเลย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแคปไว้ลุ้นจ้า หลักร้อยมี6 กับ 9แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า